สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอ.ปัฐ ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงของคนชาวนักษัตริย์ปีระกาหรือปีไก่นั่นเอง คนเกิดปีไก่นี่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีวาทศิลป์นะคะ พูดเก่ง หากินเก่ง <laughs> นะคะไพ่เสี่ยงทายสิบใบแรก Four of Swords Five of Swords Empress Queen of Swords Queen of Cups Nine of Wands Six of Pentacles Queen of Pentacles Eight of Swords and Wheel of Fortune เรามาดูภาพรวมของคนชาวนักษัตริย์ปีระกานะคะ คนชาวนักษัตริย์ปีระกานั้นก็อย่างที่พูดไป คือในเรื่องของการทำงานทำมาหากินนั้นค่อนข้างจะอยู่นิ่งๆไม่ได้นะคะ ไก่ก็ต้องทำมาหากินนะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องหา อ่าเรียกว่าหาอาหารเลี้ยงลูกอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> คนปีระกาก็จะต้องไม่ไม่ค่อยที่จะโอเคกับในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของงานในในเดือนนี้นะคะ แบบว่าเหนื่อยอาจจะอาจจะเยอะเกินไปนะคะทำงานเยอะเกินไปหรืองานที่ทำนั้นมันค่อนข้างจะทำให้คุณนั้นรู้สึกว่า มันหนักนะคะ มันหนักบางคนอาจจะไม่ได้ไปบางคนอาจจะไปแบกไปหามก็ได้ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าใช้ความคิดเยอะนะคะ งานมันยากอะไรลักษณะนี้มันความรับผิดชอบมันเยอะนะคะ มันเสี่ยงมันอันตรายอะไรแบบนี้ในงานของคุณชาวปีระกานะคะ จากไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Nine of Wands นะคะ แล้วก็ไพ่ Five of Swords นั้นสื่อนัยยะถึงเหนื่อยอย่างเดียวกับเรื่องงานไม่พอเหนื่อยกับคนนะคะ เหนื่อยกับคนที่แบบว่ามันเจาะแจ๊ะมันจู้จี้มันจุกจิกมันจะเอา มันไม่ฟังเหตุฟังผลแบบว่าเราบอกว่างานนี้เสร็จไม่ได้ภายในหนึ่งวันแต่เขาบอกว่าเขาจะเอา <laughs> แล้วเขาก็ต้องเอาอะไรเงี้ยคือไม่มีเหตุมีผลคือไม่ฟังอะไรแบบนี้นะ แล้วคนคนนั้นก็เป็นคนที่ตำแหน่งสูงกว่าเราอะไรสมมุตินะคะ มันก็จะออกมาในลักษณะนี้หรือไม่อาจจะเป็นตัวเราเองด้วยก็ได้ที่อาจจะไปเก็บเล็กเก็บน้อยจาก คนที่อยู่รอบตัวหรือคนที่เราทำงานด้วยหรือบริวารหรือใครก็ตามที่พูดอะไรแล้วบางทีทำให้เรารู้สึกไม่โอเคนะคะทำให้เราบางทีเขาพูดเขาไม่ได้หมายความหรือบางคนพูดไม่ได้คิดแต่เราก็ไปเก็บเอามาคิดในตัวเราคือมีอัตตาตัวตนว่าเธออย่าพูดอย่างนี้กับฉันไอ้เรื่องนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นกับเราหรืออาจจะเป็นกับคนที่เราทำงานด้วยหรือบริวารที่อยู่รอบตัวหรือคนที่ใครที่เราไปติดต่อด้วยอะไรแบบนี้นะคะทำให้เราเกิดความรู้สึกที่ว่าเบื่อเหนื่อย เอออะไรสักนี้เกิดขึ้นในเรื่องของงานนะคะแต่ยังไงงานของคุณคุณก็ต้องรักษาและก็ทำมันต่อไปมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า ทำให้คุณมี ฐานะความเป็นอยู่มีรายได้แล้วก็เป็นอะไรที่เรียกว่า ช่วยทำให้คุณ เป็นคุณนะคะมีบ้านมีรถมีอะไรก็ตามนะคะหรือเรียกว่ามี จะต้องอยู่กับงานนี้เพื่อครอบครัวเพื่อตัวเองเพื่อให้ได้มีงานทำเพื่อให้ได้มีเงินใช้นะคะมันยังไม่ถึงเวลาที่จะออกไปได้อะไรแบบนี้เพราะเหมือนกับว่ารักและหวงแหนอยู่ก้าวไม่เท้านะคะจริงๆก็อยากจะออกซะเหลือเกินถ้ามีที่ใหม่ที่เสนอที่แม้ว่าอาจจะไม่ดีเท่าที่นี่แต่ว่าเหลื่อมล้ำกันสักนิดนึงฉันก็จะไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าก็รออยู่นะคะมันยังไม่เป็นอย่างนั้นหรือมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะในเดือนนี้นะคะเพราะมีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาเป็นไพ่โชคดีนะคะแล้วก็ในฐานะที่คุณเป็น Empress นะคะในเดือนนี้ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นนั่นเองซึ่งคุณจะต้องได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายบางทีอาจจะเป็นทั้งงานที่แบบงานประจำงานนอกบ้านงานในบ้านลูก ของคุณนะคะคุณเป็น Empress บางคนก็อาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่า อารมณ์แปรปรวนได้จะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะถ้าใครที่ต้องการอยากจะมีลูกอะไรลักษณะนี้นะคะเป็นไพ่ Empress ไพ่ของคุณแม่นะคะแล้วก็มีไพ่ Queen of Cups ขึ้นมาในตำแหน่งบริวารซะเหลือเกินคุณก็จะต้องดูแลบริวารภายในบ้านของคุณลูกสามีญาติพ่อแม่ของสามีหรือของตัวเองอะไรอย่างนี้จะเกิดขึ้นจึงทำให้คนชาวปีระกานั้นมีไพ่ที่เรียกว่ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อมีไพ่แบบว่าอยากจะพักผ่อนซะเหลือเกินเหนื่อยล้าอะไรสักนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษนะคะสำหรับคนชาว ระกานะคะแล้วก็มีไพ่ Queen of Swords ขึ้นมาเหมือนกับว่าเหนื่อยขนาดไหนก็ยังไม่ยอมที่จะหยุดนะคะมันเหมือนกับว่ามีความจำเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะก็ต้องสู้ต่อไปนะคะเข้าใจนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งมันมาให้คุณซึ่งเรียกว่าเป็นกำลังใจให้คนชาวปีระกาก็คือในเรื่องของ Wheel of Fortune แล้วก็ Six of Pentacles นะคะแล้วก็ Queen of Pentacles สิ่งที่ดีๆก็จะมาให้คุณนั่นก็คือคุณจะมีโชคมีลาภในเรื่องของ มรดกทรัพย์สินของกำนันของขวัญหรืออะไรพิเศษในเรื่องของส่วนต่างกำไรในเรื่องของการทำงานหรือมีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บแล้วแบบว่าทำให้คุณเซอร์ไพรส์ในทิศทางที่ดีดีใจนะคะอาจจะเป็น เรื่องของบ้านรถที่ดินหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องโชคดีในเรื่องของการงานบางคนอาจจะได้สัมภาษณ์แล้วได้งานใหม่อะไรต่างๆนี้จะเกิดขึ้นนะคะหรือไม่ก็อาจจะเรียกว่ามีลูกนะคะที่ ได้ลูกชายหรืออะไรต่างๆตามที่คุณปรารถนาหรือบางคนอาจจะเรียกว่า โชคดีได้เงินหรือได้อะไรสักอย่างได้เดินทางอะไรต่างๆนี้นะได้ได้ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นอะไรต่างๆนี้นะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีอาจจะเป็นบ้านเป็นอะไรอาจจะได้สร้างบ้านใหม่หรือว่า ได้ย้ายบ้านไปอยู่บ้านใหม่หรือมีเงินต่อเติมบ้านอะไรต่างๆนี้เกิดขึ้นนะคะในเรื่องของสิ่งดีๆนั่นแหละนะคะเท่าที่พูดมาอันนี้ยกตัวอย่างนะคะเรียกว่าบางคนอาจจะ ได้รับความช่วยเหลือนะคะเพราะมีไพ่ Six of Pentacles ไม่รู้คุณจะได้มาจากไหนอาจจะได้มาจาก Empress ซึ่งเป็นตำแหน่งของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณรักและเคารพอาจจะเป็นคนคุณพ่อคุณแม่นะคะหลายคนนะคะลักษณะนี้หรืออาจจะเป็นคนที่คุณรักนะคะ คุณก็คงจะได้หรือบางคนถ้าอายุมากขึ้นก็อาจจะลูกมีลูกที่มีฐานะหน่อยก็อาจจะ อยากจะดูแลพ่อแม่หรือจะอาจจะอยากให้อะไรลักษณะที่ทำให้พ่อแม่รู้สึกสบายใจหรือคุณอาจจะได้จาก ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่อะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นี่คือสิ่งที่ดีนะคะเพราะฉะนั้น มันก็จะเรียกว่า ลบล้างกันไปกับสิ่งที่เรารู้สึกไม่สบายใจ เพราะนั้นมีดีมี เสียอยู่ในในเดือนนี้บ้างนะคะ เพราะนั้นก็ต้องเข้าใจนะตรงจุดนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของเอ่อที่เรียกว่า ความการลงทุนนะคะ การลงทุนในเดือนนี้ก็คงจะ ไม่ได้ลงไม่อยากจะลงทุนอะไรมากมายนะคะ เพราะเป็นไพ่ดาบขึ้นมา เพราะนั้นก็ต้อง ดู ดูแลในเรื่องของงานให้มันดีก่อน อย่าเพิ่งไปลงทุนทำอะไรให้มันมาก เพราะว่างานตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันมีความยังไม่ลงตัว มันเป็นไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมาในตำแหน่งมรณะด้วยนะคะ ในชุดที่สองนะคะ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะมากมาย ซึ่งคุณรอคุณอยู่บางคนอาจจะซื้อบ้านก็ได้นะคะ หรืออาจจะได้รับความช่วยเหลือบ้างเป็นบางส่วน แต่อาจจะ ตัวเองอาจจะลงทุนซื้อบ้านนะคะ อาจจะถ้าจะไปลงทุนทำ ขยับขยายธุรกิจการงานนั้นก็คงอาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ แต่ว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือในเดือนนี้ในเรื่องของการเงิน หรือบางคนอาจจะเรียกว่าไม่ได้ช่วยเหลือโชคดีในเรื่องของใครมาให้ฟรีหรอก แต่ว่าไปกู้แบงก์แล้วเขาให้อนุมัติคุณด้วย หรืออาจจะทั้งสองอย่างอะไรลักษณะนี้นะคะ เกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ ตำแหน่งที่อาจจะเป็นไปได้สูงเลยก็คือตำแหน่งทรัพย์สิน ที่คุณจะต้องมี เพราะเป็นไพ่สิบเหรียญเข้ามาในตำแหน่งพันธุเลยทีเดียว คิดว่าคนชาวระกาอาจจะ ต้องได้บ้าน หรืออาจจะได้ย้ายที่อยู่เพราะมีไพ่เด็กถือไม้เท้า ย้ายที่อยู่ไปอยู่ที่ใหม่ มีบ้านใหม่อะไรลักษณะนี้นะคะ ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะได้ย้ายงานนะคะ รวมไปด้วยทั้งสองอย่างก็เป็นสองเด้งไปนะคะ แต่ว่าถ้ามันยังไม่ดีก็ต้องรอต่อไป คุณจะต้องได้แน่ๆเลย ถ้าเกิดว่าทุนทนไม่ไหวแล้วกับงานเดิมๆนะคะ นอกนอกเสียจากว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นคุณก็จะอยู่ต่อไป มันอาจจะเป็นในเรื่องของรายได้ มันอาจจะเป็นเรื่องของช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ใครๆก็ตกงาน หางานมันหายาก คุณก็เลยจะต้องอยู่ต่อไปนะ หรือต้องมีการปรับหรือเปลี่ยนแผนกใหม่อะไรอย่างนี้ ก็อาจจะเกิดอย่างนี้ขึ้นก็ได้ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่ทำงานใหม่นะคะ แต่ว่าเรื่อง ทรัพย์สินสิ่งของคุณจะได้มีการเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ เพราะว่ามีไพ่เหรียญขึ้นมาในตำแหน่ง บ้านช่องทรัพย์สินนะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คืออยากจะบอกว่าคุณมีไพ่สิบดาบในตำแหน่งวินาศนะคะ อยากจะบอกว่าให้คุณดูแลในเรื่องของการทำงานหาเงินนะคะ แล้วก็ การที่ว่ามันมีอะไรที่ทำให้คุณต้องคิดมาก คุณก็อย่าได้คิดมากนะคะ คุณต้องทำงานเยอะเพราะคุณเป็นเมจิเชียนนะคะ เป็นคนที่มีความรู้และก็ทักษะเหมาะสมกับสิ่งที่เขางานมันจะต้องไหลมา คุณเป็นมีความสามารถนะคะ ย่อมที่จะต้องได้ทำอะไรมากกว่าคนอื่น ย่อมที่จะได้ทำอะไร ทำอะไรอย่างเดียวไม่ได้ ต้องทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ เพราะเราตัวตนของเรามีความสามารถหลายอย่าง อันนั่นเองนะคะ เพราะนั้น <laughs> ต้องเข้าใจในตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็เดือนนี้ก็คงจะงด ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องใช้เงินในการซื้อทรัพย์สินสิ่งของ หรือจะได้มาซึ่งการลงทุนในเรื่องของครอบครัวนะคะ ก็อาจจะต้องงด บ้างในเรื่องของการ สวนเสเฮฮานะคะในเรื่องของ สิ่งที่ไม่จำเป็นอะไรลักษณะนี้นะคะซึ่งคนชาว ระกาก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าตัวตนของคุณในเดือนนี้จะซารู้สึกว่าจะโชคดีนะคะทั้งมีความสุขในครอบครัวนะคะ แต่ส่วนความเรื่องงานก็อย่างที่พูดไปข้างต้นนะคะและนี่ก็เป็นสรุปโดยรวมของในเรื่องของการงานและก็การเงินของคนชาวปีระกานะคะเดือนเมษายน เรามาดูเรื่องความรักของคนชาวนักษัตริย์ปีระกานะคะในเดือนเมษายนนะคะคุณได้ไพ่ Four of Swords ขึ้นมาความรักนั้นค่อนข้างที่จะเงียบๆนะคะ <laughs> ไม่ค่อยอยากจะ สูงสิงอะไรกับใครณช่วงนี้นะคะเหมือนกับว่ามันยังไม่ มีอารมณ์ สุนทรีสักเท่าไหร่นะคะเพราะเป็นไพ่เก้าไม้เท้าแล้วก็ไพ่ ห้าดาบขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องรอไปนะคะ รอไปก่อนสำหรับคนสายโสดนะคะเดี๋ยวไว้ให้มันมีจังหวะดีๆแก้ปัญหาเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆที่มีอยู่ในใจให้มันสมองโล่งไปก่อนนะคะอยากจะลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยๆออกไปทานข้าวไปอะไรแถวนี้แล้วค่อยคิดถึงในเรื่องของ แฟนในเรื่องของความรักนะคะหรืออาจจะมีใครเข้ามาติดต่ออยู่ในหลายๆคนแต่ก็อาจจะยังมันมันยังไม่ได้จังหวะนะคะมันยังไม่ได้จังหวะหมายถึงว่าอารมณ์มันไม่ได้ <laughs> ต้องรอไปก่อนเป็น ต่อต่อไปนะคะสำหรับคนสายโสดนะคะส่วนความรักของคนสายคู่ในเดือนนี้รู้สึกว่าจะ แม้ว่าคุณจะมีความเหนื่อยเหน็ดในเรื่องของภาระอะไรต่างๆก็ตามนะคะแต่มันก็มีสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขเพราะว่ามีไพ่ Lovers ขึ้นมานะคะเหมือนกับว่า The Sun ขึ้นมาด้วยในหลายคนก็อาจจะเรียกว่า ได้ลูกหลานอะไรสักนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีความสุขในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของบ้านในเรื่องของครอบครัวนะคะมีไพ่ลักษณะที่ว่าเงินดีอะไรอะไรมันก็ดีนะคะในลักษณะนี้นะคะอาจจะได้มีโชคมีอะไรทางด้านของการที่จะได้สิ่งที่เรียกว่าเป็น ของที่ดีต่อใจเกิดขึ้นนะคะทั้งในเรื่องของบางคนที่ ได้บุตรได้บริวารเพิ่มขึ้นนะคะหรือไม่ก็อาจจะได้ทรัพย์สินสิ่งของมรดกหรือความช่วยเหลืออะไรในเรื่องของการเงินหรือการงานหรืออะไรก็ตามนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจนั้นมีความ สบายใจนะคะมีความสุขมีพลังนะคะ ความคนสายคู่ก็เรียกว่าถือว่าเป็นอะไรที่เรียกว่ารักกันเข้าใจกันดูแลกันดีนะคะในเดือนนี้นะคะ และนี่ก็เป็นการดูดวงของคนชาวนักษัตริย์ปีระกาประจำเดือนเมษายนนะคะขอ กำลังใจให้กับช่องอปัดยิปซีพยากรณ์ด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ